ใส่ บักพร้าวนำพี่น้อง ผ้าขี้ริ้วยัดเข้าไป ตับพร้อม ครบเซตเลย คุยแจ่วบัดนี้เนาะ อืม อ้าวเข้า สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับ มาพี่น้องมาซอยจุมื้อนี้ จุเนื้อพ่อยๆเลยพี่น้องได้มาแต่เช้าๆนะครับ มีมีเนื้อเป็นเนื้อสันในพี่น้องพ่อค้าเพิ่นว่าเป็นจุดที่ พลอยที่สุดของเนื้อเพิ่นว่าของงัวนะครับก็เลยเพิ่นจัดมาให้เลยเพิ่นว่าอยู่แถวอิหยังอยู่แถวแถวหน้าเอิกมันเพิ่นว่านะพี่น้อง <laughs> กับอัน บักพร้าวพี่น้องหรือว่าเสือร้องไห้นะครับเนาะ มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันแล้วก็มีตับพร้อมนี่มีตับแล้วก็มีผ้าขี้ริ้ว บักพริกบักพริกโดดโดดดีๆพริก <laughs> พี่พี่น้อง เนื้อสันใน มาจวดได้ดีกว่า อืม พริกโดด อืม แซ่บของแท้เลยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่มเพิ่มดีเข้าไปก่อน อืม ซ้ำหนึ่งซ้ำหนึ่ง อืม เอาซ้ำอนุบาลพี่น้อง <laughs> อืม มาได้พี่น้องบรรยากาศดีดี อยู่ ตรงไฮ่ตรงนา เนื้อ มันว่าจุดที่มันพอที่สุดมันว่า จัดให้ อืม อืม แม่นอีหลีพี่น้อง พ่ออีหลีเด้อ ฮะ พ่ออีหลีว่ะอืม <laughs> เนื้อสันใน อยู่หม่องเอิกเพิ่นว่าพี่น้องอยู่ข้างในนะครับ พ่อค้าเพิ่นว่าดอกวะ <laughs> ลองคอมเมนต์นะพี่น้องเข้ามาผู้ใดผู้ใดสายเนื้อแท้ๆ คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่า เนื้อหม่องใดมันมันอ่อน ที่สุดนะครับ อ้าวยายบ่กินบ่ยาย
เลยกินเลย
ยาย ยายมานำกันพี่น้อง
โลดกินโลดอร่อยอร่อยโลด
<laughs> อืม
บ่ปานใดตอนนี้ เพราะว่าอั่น กินดิบได้ก็ขึ้นเจ้าของ
อืม ใหญ่ อืม เนื้อแม่ เนื้อพ่อยๆ
เออ
อืมพ่อค้ามันจัดให้มันว่าพ่อยที่สุดในในบรรดาซี้นงัวนะเนาะ
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ
อืม <laughs> ได้เลย
<laughs> อืม
พี่น้อง บ่แม่นเว้าเด้อ บ่แม่นอันนั้นเด้เนี่ย
อืม
มันจีกง่ายยำเนี่ยว่ามันละลายในปากได้แม่
เออ กินก็สิกินดิบเอากินดิบเอา
ตับเอ้า ตับก็ได้ แจ่วนี่ข้นๆนี่พี่น้อง อืม อืม ลืม บังลืมไหม อืม
กินเป็นตาแซ่บเว้ย
เพิ่มความเผ็ด อย่าทิ้นอย่าทิ้น อ้าว อืม อืมตัวเทียน เอาอยู่เร็ว เดี๋ยว แบ่งกันพี่น้อง ไม่กินพุ่น อืม อืม ละลาย พี่น้อง พ่อยแห้ง แม่นความมันว่าอยู่ เป็นเนื้อสันในอยู่ตรงเอิกเพิ่นว่า มีหม้องเดียวเพิ่นว่า ที่พอที่สุดเพิ่นว่านะพี่น้องอันนี้พ่อค้าเพิ่นว่า ขนาดลมแรงลมเย็นเย็น อืม อืม เออบ่ล่ะ <laughs> เดี๋ยว จะไปนู่น หอยเลย ใส่ บักพร้าวนำพี่น้อง ผ้าขี้ริ้วยัดเข้าไป ตับพร้อม ครบเซตเลย คุยแจ่วบัดนี้อ๋อ อืม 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 <laughs> คาแข้วพี่น้อง <laughs>
เอา
โอ้นี่ เอ็นอันนี้มันคาแข้ว
เอาบ่ไม้ไปงัด
อืม ยายว่าเอาไม้มางัดไว้ซั่น แข้วห่าง เสียง รถเฮ็ดทางอุ้ยพี่น้อง พันตับเลย อืม สุดยอดพี่น้อง สุดยอดคือใบอ่อน ข้าว ใส่เข้าไป ตับเข้าไปอีก ผักขี้ริ้วเข้าไปอีกพี่น้อง ขาดหยังอีกวะ ตุ้ยแจ่วบัดนี้โอ้ย นี่ <laughs> อืม ลองกินเข้าไปสามอย่างนี่ สี่อย่างหนึ่งสองสามสี่ มันสิ รสชาติมันสินุ่มในปากพี่น้อง <laughs> สุดยอดเลย เนื้อนี่พลอยแห้ง นี่แหละพี่น้องเออเนื้อพลอยแห้ง อืม สุดยอดพี่น้อง รอบนี้พอได้พ่อค้าจัดให้แบบ พิเศษเลย อืม ครับพี่น้อง พออีหลี อิ่มพี่น้อง เอาเอาซ้ำเลยพี่น้อง แซ่บๆเลยมื้อนี้ได้เป็นได้เนื้อ พ่อยๆมา สุดยอดคือใบอ่อนเลยพี่น้องก็ขอบคุณพ่อค้าเพิ่นจัดให้เนื้อเนื้อสันในเพิ่นว่าอยู่หม้องหน้าอกมันเพิ่นว่า นะครับผู้ใด อ่าข้อเนื้อสายเนื้อลองคอมเมนต์มาพี่น้องว่าหม้องใดมันพลอยสุดนะครับคือบอกมาเพิ่นว่าอยู่หม้องเอิกนั่นล่ะครับพี่น้อง กินกับบักพร้าวหรือว่าเสือร้องไห้แซ่บของแท้นะครับเอากะคลิปนี้ถ้าคลิปบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการติดตามทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ กะอีกอย่างหนึ่งก็ขอโทษขออภัยนำผู้ใดบ่กินเนื้อและก็บ่ใครผู้ใดบ่กินดิบเนาะครับเนาะนานๆที่คอยมากินพี่น้องกับบรรยากาศดีดีทุ่งไร่ทุ่งนาแต่เราบ่ได้มากินนำเพราะว่าเนื้อมันดิบพี่น้องก็เลยบ่ได้กินนำเนาะครับเนาะเอากะคลิปนี้ก็มีหยังหลายพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการติดตามทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์มื้อนี้ก็ เอาบรรยากาศดีๆมาฝากเอาทำนี้ก็พี่น้องเดี๋ยวพ้อคลิปหน้าสวัสดีครับ